เอาไป ไว้ที่หมวด กี่รอบแล้วคะ สี่ห้าเออเอาอีกเออสองคนรวมกันไม่ได้สิบเลยได้เก้า
ครูไหนดูรองเท้าให้ผมอ่ะ
ใส่ได้ปะวะ ไม่ได้หรอกเนาะ ไม่รู้
เลยเลย เลย ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
มันมีคู่นะคู่ใหม่แต่ว่าน่องใหญ่ลองใส่ดูป่ะ อืมน่าจะ กว่าแล้ว พี่บอมไปยังบอมบอมเอา เอาท็อปคู่ใหม่มาให้ดูด้วยอยู่ในกล่องอ่ะเอาเดินครับเดิน พาพักม้าเนี่ยโอ้ไม่เหนื่อยไม่บ่น นักขี่ม้าไม่พร้อมสักอย่างเลย